สวัสดีทุกท่าน โอ้ ไปไปมามา 16 นาฬิกาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กลับเวลา
ตอนแรกว่าชี เดี๋ยวทำแค่นี้แล้วค่อยกลับ
ยาวเลย
จบภารกิจทุกท่านเก็บ ตัดไม้ตัดอะไรต่างๆ ตรงนี้โล่งเลย ต้นขนุนสามสี่ต้น ต้นมะขามอีกสามต้น แล้วก็ต้นขนุนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ต้นอันนี้เอาออก บ่ได้ ต้นเดียวตัดกิ่งจักหน่อยพี่น้อง บ่ได้เอาออกต้นมะม่วง เพิ่นบอกว่าได้กินหมากอยู่ ต้นขนุนต้นนี้ก็ไม่ได้เอาออก เก็บไว้ให้เพิ่นทำร่ม ตอนนี้โล่งแล้วทุกท่าน รอบๆ บ้านเหลือตรงห้องน้ำ เดี๋ยวรอทีมงานก่อน เพราะตัดคนเดียวมันจะล้มทับห้องน้ำเอา จบภารกิจ ประตูล็อกได้หมดแล้วนะ ประตูล็อกได้ หน้าต่างล็อกได้ บานสไลด์นะ มีลูกกรง มีตัวนี้แล้วนะท่าน แต่ว่าตัวสไลด์ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าล็อกได้นะท่าน ก็คือแบบนี้นะท่าน คล้ายๆ เป็นไม้ระแนงอะนะ จบภารกิจนะ เก็บของกลับ พรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้หยุดไปงานขาวดำก่อน
ตาอ้วนเอานี่หนีเลยดิ มันสูงที่ยังมัน
จะเดินเหรอ
มันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวบันไดตัวนี้เอากลับก่อน น่าจะไม่ได้ใช้อะไรละ บันไดเรามีอีกตัวหนึ่ง จบภารกิจ
ภารกิจเก็บข้าวของ เอาสิเล่นด้วยจนรถนะ เดี๋ยวจนเลยทุกวัน
อันนี้เว้ยนะ
ช่วยมาเคยช่วย
เออ ล้างควายยักษ์ละดิลา
ไก่ขึ้นรถ บ่เคย บ่ เพิ่นบ่ทันเอาขึ้นนะน้อง เคลียร์ก่อน มาเก็บข้าวของ ไปลงขึ้นเทิงเลยเจ้า ส้ม เทิงเลย อันนี้เจ้าเราค่อยจะสอนอะไรนี่นะ
ไปก็มาไป
ข่อยแล้วข่อยเอามา มือหันพวกก็ว่าของเจ้า เออ
มาเป็นเรียงจะเบะ
บาย ของเราไม่ใช่เหรอ
เจ้านั่นแหละ
ดูไอ้ฮะ
เออ จู
เคยก็ในก้อนนี้ เคยเกียร์ในเกียร์นี่ แม่เด้
อืม
แม่น แล้วก็ถอดอันนั้นมา คุณถอดมาทางปลั๊กทาง มา บาย เอาจูนะ จูมันละปองปู ปูนะ
อยู่โดนนะ
ที่ซาดล่ะ ไป
มันจะอยู่มันมีอด
ไปเบิ่งอันนี้เขาจะฟ้อง
อันนี้ เดี๋ยวเอาตะเกียบไปเปลี่ยนเอาท่าน พอดีเอาตะเกียบตัวนั้น มันหักนะท่าน เดี๋ยวกลับไปเชื่อม ไปซ่อมอยู่บ้านนั่นแหละ ตะเกียบหักข้างหนึ่ง เดี๋ยวค่อยซ่อม มีเวลาค่อยมาซ่อม ตะเกียบตัวนี้มันหักทุกท่านเลย หักครึ่งเลย นี่ รอยหักอยู่แจนี้ เดี๋ยวกลับไปด้าม เอาอันใหม่มาใส่แทน โอเค นี่ทุกท่านตะเกียบตัวนี้มันหัก นี่ มันหักออกแล้ว กลับไปซ่อม